Take this mind of mine. Take this.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ I am Power Tour Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ครับ Samsung S22 Ultra นะครับ มือถือเรือธงจาก Samsung เล่าประสบการณ์การใช้งานให้ทุกท่านฟังนะครับอ่ะมารู้จักสเปคของตัวนี้กันก่อน ตัว Galaxy S22 Ultra นะครับในปีนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.8 นิ้ว 2K เป็น Dynamic AMOLED นะครับมี refresh rate อยู่ที่ 120 Hz จะมาพร้อมกับ CPU Snapdragon 8 Gen 1 นะครับ ก่อนหน้านี้ Samsung จะทำตลาดกับ Exynos ตระกูลต่างๆของ Samsung นะ ก็ต้องบอกว่าการใช้งานกับตัว Snapdragon 8 Gen 1 การใช้งานเนี่ยเหลือๆอยู่แล้วตัว CPU เนี่ยสามารถเรียกได้ว่าใช้งานได้ทุกประเภท งานทุกประเภทที่คุณต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปเล่นเน็ต การดูไลฟ์ Facebook ดูหนัง หรือว่าในเชิงการทำงานนู่นนี่นั่นเนี่ยพอเปลี่ยนมาใช้ Snapdragon 8 Gen 1 เนี่ยเรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับ ดีกว่าตัวก่อนๆเยอะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาความร้อนอยู่บ้าง แต่ยังสามารถใช้งานได้อย่างราบรื่นกว่าตอนที่เป็น Exynos นะครับสำหรับ S22 Ultra เนี่ยฟีเจอร์ไฮไลท์ก็คือตัวฟีเจอร์กล้องเนาะซึ่งโอเคกล้อง Samsung เนี่ยทุกคนก็จะเขาเรียกว่าไงให้ความเชื่อใจอยู่แล้วว่าจะได้คุณภาพกล้องที่ดี แล้วก็มี ให้สีสันกับภาพที่สวยงามนะครับซึ่งครั้งนี้ตัว Samsung S22 Ultra เนี่ยมาพร้อมกับกล้อง 4 ตัวนะครับ โดยที่ตัวกล้องหลักนะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 นะตัว Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล f 2.2 ตัว Periscope จะมาที่ 10 ล้านพิกเซล f 4.9 พร้อม Optical Zoom 10 เท่านะครับ Telephoto นะครับ 10 ล้านพิกเซล f 2.4 นะครับ กล้องหน้าเนี่ย 40 ล้านพิกเซล f 2.2 นะครับ ซึ่งตัว S22 Ultra นะครับ ตัวกล้องวิดีโอเนี่ยจะรองรับความละเอียดสูงสุดเนี่ยที่ 8K 24 เฟรม per sec นะครับ ตัว 4K 60 เฟรม Full HD 60 เฟรม กล้องหน้าเนี่ยจะรองรับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ได้ที่ 4K 60 เฟรมนะครับ ซึ่งโอเค ไปดูภาพกันแล้วกันว่าการใช้งานเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
อันนี้เป็น วิดีโอ 8K 24 เฟรมของ Samsung S22 Ultra นะครับ เรารู้สึกได้เลยว่ามันดูภาพมันกระตุก กว่าเดิมเยอะเลย อันนี้คือถ่ายภาพนิ่ง อ่ะ อันนี้ลองเดินดู เป็น 4K 60 เนาะขนาด 1x ก็คือเลนส์ปกติ ดูดีว่าอันนี้คือเดินเฉยๆ ยังไม่มีการซูมอะไรมันซูมได้ไหมนะ 10 เท่า ไหนลองดูซูม 10 เท่า ซูม 1 เท่า ก็อันนี้เป็น วิดีโอจาก S22 Ultra นะครับ ตัวนี้จะเป็น Full HD 60 เฟรม ตอนนี้ก็ใช้เล่นปกติอยู่ อันนี้เดินดู ว่าเช็คเรื่องว่ากันสั่นเป็นยังไงบ้าง เหมือนตัว Full HD 60 จากกันสั่นดีสุดเลยนะ วิดีโอกล้องหน้าเป็น 4K DUHD 60 เฟรมนะ ก็ทำไมมันดูแคบๆนิดหนึ่งเนาะกล้องหน้า แต่ว่าก็ วันนี้ลมแรงนิดนึงไม่รู้ว่าเสียงที่เข้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็กำลัง test ตัวเสียงที่เข้าด้วย ทีนี้ เปลี่ยนมาเป็นวิดีโอตัว Full HD 60 เฟรมนะครับ อันนี้ก็จากกล้องหน้าของ S22 Ultra ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ขนาดภาพเรารู้สึกว่ามันดูแบบ ค่อนข้างแคบอยู่นะ แต่ว่าก็เหมือนจะ ทำได้ดีประมาณหนึ่งไม่รู้เสียงเป็นไงบ้าง ประมาณนี้เนาะ
ตัว S22 Ultra นะครับ ตัวเนี้ยกับการเล่นเกมเนี่ยเรียกได้ว่าพอมาพร้อมกับ CPU Snapdragon 8 Gen 1 เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนตัวเนี้ยเล่นได้ทุกเกมลื่นๆ แทบจะไม่มีตัวไหนที่มีปัญหาเลยจากที่เราเล่นนะ เราเล่นเกมอยู่ไม่กี่เกมก็จริงแหละ แต่ว่าโอเค จากที่เราเปิดเนี่ยอย่างเช่น ROV เนี่ยเปิดสุดได้เลย ทั้ง frame rate ทั้งภาพคุณภาพทุกฟีเจอร์ใช้ได้เต็ม โอเค งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าการเล่นเกมกับตัว S22 Ultra แล้วก็ตัว CPU Snapdragon 8 Gen 1 เป็นยังไงกันบ้าง ไป
Prepare to engage. Where you go? Nice assist! Cosmic Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated.
Get over!
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอเคนะครับ ก็ทีนี้ก็จะมาพูดกันถึงเรื่องการดูหนังฟังเพลงนะครับ เรื่อง Entertainment ต่างๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่าครั้งนี้ Samsung Galaxy S22 Ultra เนี่ยมันมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.8 นิ้วเนาะมาพร้อมหน้าจอที่มี 120 เฮิร์ตซ์นะครับ ก็ทำให้การใช้งานรวมๆเนี่ยลื่นไหลมาก แล้วก็ยิ่งการดูหนังเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหแสดงสีจัดจ้านด้วยความที่เป็นหน้าจอ AMOLED เนี่ยก็จะแสดงสีที่จัดจ้านสไตล์ Samsung เลยนะครับตรงนี้แต่การดูหนังฟังเพลงเนี่ยลองมาเช็คใน Netflix เนี่ยรองรับตัว HDR10 นะครับแล้วก็รองรับ YYL1 นะครับซึ่งก็จะแสดงผลที่ความละเอียดสูงสุดก็จะอยู่ที่ Full HD นะครับแต่ว่าตัวหน้าจอมันจะเป็นหน้าจอ 2K เนาะแล้วก็มาดูกันในส่วนของการฟังเพลง ตัวนี้ให้ลำโพงคู่สเตอริโอนะครับอยู่ตำแหน่งด้านบนกับด้านล่างนะครับก็ให้เสียงที่ค่อนข้างกระหึ่มชัดเจนดี แต่ว่ามิติเสียงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบทุ้มจัดหรืออะไรขนาดนั้น แต่ว่าสำหรับเรา เราถือว่าการใช้งานเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับ ไปฟังเสียงกันว่าเป็นยังไง ส่วนของตัว S22 Ultra นะครับ ปีนี้จะให้ปากกา S Pen มาด้วยเนาะ ซึ่งเป็น S Pen ที่สามารถเก็บในตัวเครื่องได้เลยนะครับ ครั้งนี้การพกพาเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ กับพวกฟีเจอร์ต่างๆ ที่มันเป็นพื้นฐานมาอยู่แล้ว อย่างเช่น Screen Off Memo เองเนี่ยช่วยให้การทำงานขีดเขียนได้จดบันทึกได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวปากกาเนี่ยจากที่ลองขีดเขียนมาก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างใช้งานได้ดีประมาณนึงแต่ปัญหาที่เจอก็คือเวลาเชื่อมปากกาเราไม่รู้ว่าเป็นกับเครื่องเราเองหรือเปล่านะ แต่ว่ามันชอบเจอปัญหาว่ามันขีดเขียนไม่ค่อยติดบางทีแบบลากปากกาลากเส้นไปแล้วมันไม่ไปตามมือเหมือนก่อนหน้านี้เราเคยใช้ตัว Note 9 มาเนาะมันก็การเชื่อมต่อของปากกากับตัวเครื่องเองมันดูเสถียรกว่านี้ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะเอาไปจดงานหรือขีดเขียนแบบที่ประชุมหรือแบบการเรียนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าอยากพกเครื่องเดียวตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งาน ส่วนของ S Pen ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ จะมาสรุปการใช้งานนะครับ จากที่ไปใช้งานเจ้าตัวนี้มา S22 Ultra นะครับ จากประสบการณ์การใช้งานที่ใช้มันมาครับ ก็รู้สึกว่าเป็นมือถือหนึ่งในมือถือ Samsung ที่รู้สึกว่าประทับใจเลยนะ ประทับใจการทำงานทั้งหมดเลย ทั้งในการถ่ายรูป ทั้งในการแบบใช้ทั่วไปใช้งานทั่วไป อย่างเช่นแบบการจดโน้ตหรืออะไรที่มันกระทันหันอย่างที่แบบเราอาจจะไม่ได้พก iPad ออกไปในวันนั้นหรืออะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้มันก็สามารถหยิบขึ้นมาใช้งานได้เลยทันที แล้วก็บวกกับตัวขนาดตัวเครื่องที่ใช้เล่นเกมก็ดี frame rate ก็ไม่มี frame rate ไม่มีปัญหาเลยอย่างเกมที่เราเล่นหรืออะไรเงี้ยไม่มีปัญหา ดูหนังฟังเพลงเงี้ยดูหนังก็ได้เต็มตาจอใหญ่มาก สีสันดีมากนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในมือถือ Samsung เรือธงที่เราเคยใช้มา 1 ตัวแล้วรู้สึกว่านี่ประทับใจมากที่สุด 1 ตัวเลย แต่ก็จะมีปัญหาอยู่ 1 อย่างนะครับที่เราเจอปัญหากับเจ้าตัว S22 Ultra ตัวนี้ก็คือมันจะมีปัญหากับ 5G SA ของค่ายค่ายหนึ่งแล้วกันนะเกิดปัญหาว่าชอบจับสัญญาณแล้วก็สัญญาณหายจับสัญญาณสัญญาณหายอยู่เงี้ยบ่อยครั้งมาก แล้วก็เหมือนยังแก้ไม่ตกสักทีซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ตัวเฟิร์มแวร์หรือเป็นที่ตัวเครือข่ายหรือเป็นที่อะไรกันแน่นะครับตอนที่เราใช้ตัว S21 ธรรมดา ตอนนั้นเป็น Exynos เนาะแต่ว่ามันไม่เจอปัญหานี้ ก็คือตอนนั้นเราก็ใช้ 5G SA นี่แหละก็คือใช้งานได้ตามปกตินะไม่เจอสัญญาณหายเลยแต่ตอนนี้เราต้องสลับสัญญาณไปเป็น 5G แบบ NSA ถึงจะใช้งานได้นะครับถ้าไปดูใน community ก็จะเห็นแล้วว่าหลายๆคนเจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับปัญหาความร้อนหรือปัญหาการใช้งานแบบถ่ายภาพนานๆแล้วร้อนหรืออะไรเงี้ยเรายังไม่เจอกับตัวการจัดการความร้อนทำได้ดีขึ้นถามว่าร้อนไหมร้อนนะแต่ก็ไม่ได้ร้อนถึงขั้นจนแบบเครื่องตัดการทำงานหรือไม่สามารถถ่ายวิดีโอต่อไปได้ ถ้าใครมองหามือถือ Android สเปคเรือธงของปี 2022 อ่ะกล้าพูดใช้คำว่าเป็นมือถือฝั่ง Android ที่รู้สึกว่าจับและดีที่สุดณเวลานี้นะ สรุปของตัว S22 Ultra น่าจะประมาณนี้ ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ช่อง I am ข้าวโพดคั่ว Channel นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือเข้ามาคอมเมนต์หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะ มาช่วยกันคอมเมนต์ด้านใต้วิดีโอได้นะ ว่ามีความคิดเห็นยังไงกับ S22 Ultra หรือใครกำลังสนใจ หรือใครกำลังแบบเขาเรียกว่าอะไรใช้งานมาแล้วเจอปัญหาอะไรกันมาบ้างเนี่ยมาแชร์กันได้นะครับใต้คลิปเรายินดีอย่างมากที่จะแบบมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าไปแล้วบ๊ายบาย